สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ กลับมาต่อกันกับ Game Dev Tycoon Game Dev Tycoon part ที่สองแล้วนะครับผม โอเค ต่อกันเลยครับ มา มา ถึงไหนแล้ว หลังจากตอนล่าสุดเราได้สร้างเกม ตอนนี้เราจะมาทำอะไรดี เอากำแล้ว ตอนนี้ผมไม่มีเกมขายแล้วครับ เดี๋ยวผมสร้างเกมกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสร้างเกม อืม research แป๊บ Game Dev cover government dance คือไม่เข้าใจว่าจะเอามาเล่นกับอะไร dance ไอเครื่องที่ควรจะเอามาเล่นด้วยก็ยังไม่ยังไม่มา เราสร้างเกมหาตังค์ไปก่อนแล้วกัน สร้างเกมอะไรดีครับ เอาแนวกฎหมาย กฎหมาย กฎหมายซิมกฎหมาย strategy พี ซี แล้วก็ใช้ Flare Engine ซึ่งชื่อเกมก็คือ เอเขียนอย่างนี้ถูกป่ะ Criminal นี่ไม่ใช่นะ นี่แหละครับ Criminal Criminal ที่แปลว่าอาชญากร หรือเปล่า หรือว่าอาชญากรรม อ่า อาชญากรเราถูกแล้ว ถ้าเราเติมอย่างนี้ไปเป็นไง ไม่รู้อะเอาแนวแบบนี่ครับ มาชัวร์ครับ มาชัวร์ครับ แนวกฎหมายเราจะต้องเน้นด้าน ด้าน ด้าน gameplay ครับ กับ story กับ story เป็นหลักครับ นะ แนวกฎหมาย ต้องเน้นเนื้อเรื่องไว้ก่อนเอาเฮ้ย อย่าอู้สิครับ ถ้ามันเอากรรม bug สองเลยขอบคุณมาก bug สามอีก เอ ไอ Dialog ครับ แล้วก็ game design น่าจะเยอะๆหน่อย หรือว่า game design เยอะๆ แล้วก็ dialog น้อยๆ แบบนี้น่าจะโอเค เอ ไอ ไม่อยากไม่อยากเอา สรุปมันคือ เอ ไอ เปล่าผมก็ไม่รู้ อีอีวันนี้เกมใหม่มาแล้วครับ New Game Platform Master V by V Vina Vina Vita ใช่ไหม ไม่ใช่ คืออะไรคือ Vina มันคืออะไรครับ World Design ไม่จำเป็นนะเอา sound ก่อนนะ sound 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 ก็กราฟิก yes Hi I'm Steve O'Connell โอ้เขาจะมาสัมภาษณ์เราหรือ อ่าให้เขาก็ได้ Great Thank you for your time อ่า เหมือนเขาจะมาทำอะไรสักอย่างฮะ เอาแล้วเว้ยเฮ้ย Planet จี จี บลาบลาบลาเราคิดว่าผู้เล่นนั้นกำลังมองหา เอ่อ เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่มากกว่าในเกม แล้วเราก็กำลังจะอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเปล่าผมแปลมั่วอย่าเอาได้ hype hype ได้ hype แล้ว Developing a great game is not only looking for success blah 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 yes ได้ hype hype แปด hype ได้การโปรโมทแปดนั่นเอง แก้บั๊กอู้ดีไซน์ ดีไซน์เยอะ มา level up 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 skip ไม่ได้อะมามา release โอ้ตังเราเหลือแสนหนึ่งแล้วต้องรีบละ First review ออกกัน เยอะ <laughs> เสียดายตังค์ว่ะ โอเค จุด เสียดายเวลา โอ้โหอีกคนเสียดายตังค์อีกคนเสียดายเวลา Uninspiring ไม่มีแรงบันดาลใจ ขอบคุณมาก ไม่เป็นไรครับ คนเรามันผิดพลาดกันได้ เราต้องลองผิด ต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับ นี่ผมต้อง research รอและ star strategy ก็ดีครับ story เหมือนจะไม่สำคัญเลยแม้แต่นิดเดียวนะแพลตฟอร์มใช้ได้ แพลตฟอร์มที่สำหรับผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ topic กับโอ้โหเอาเอากฎหมายกับผู้ใหญ่มันไม่ไม่ไม่ match กันเหรอ อะไรมา ไม่เป็นไร research Re no research research hospital เราจะได้เวลาสร้างเกม simulator กันแล้ว Hospital Simulator ชื่อสิ้นคิดมาก ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมทิ้งชื่อไว้ได้ครับ คือสามารถร่วมสนุกในการตั้งชื่อเกมให้ได้นะ ผมก็ไม่ค่อยตั้งชื่อเกมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ สามารถช่วยกันตั้งได้ถ้าผมสนใจนะเดี๋ยวผมจะเอามาใช้นะ อ้าว Hospital Simulation P พี ซี นี่เมื่อกี้ผมเรื่องลงเรื่องเรื่อง ลงผิดคือเรื่อง โอเค โอเคก็ยังใช้ Engine ตัวเดิมสำหรับ everyone ก็ได้ เอาอะไรดีครับ ตามนั้นนะ Horse Horse Hospital Simulator สอง สอง สองศูนย์หนึ่งห้าเลยอ่ะ เออ ล้ำไหมล่ะ ไทม์ไลน์มันอยู่ปี ปีเก้าสิบ อันนี้ไปสองศูนย์หนึ่งห้า บ้าไปแล้ว ได้ลงเครื่องอะไรเราไม่สนแล้ว story มันจะเป็นครับ Gameplay เป็นหลักครับ Simulation Engine นิดน้อย ระหว่างนี้เราจะกินแจ็ครอครับ เอาอีกแล้วนะ โฆษณาเขาอีกแล้ว โฆษณาขนมตลอด แต่หลอกไม่ทั้งเป็นครับ เอ ไอ Level Design ขายไปได้ห้าพันชุดก็ถือว่า ดูแล้วว่ามัน เนี่ยกำไรหกพันห้าก็ยังดี ถือว่าใช้ได้อยู่ ที่ดีที่ยังมีกำไร อืม เอาสมดุลดีกว่าโอเค ไม่รู้จะเน้นอะไร สำคัญหมดอะ Simulation แก้บั๊กด่วน มาแล้ว สิ่งที่เราผมรอคอย วันนี้ดินเวนโตได้มีข่าวเกี่ยวกับ product ตัวใหม่ของเขาครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมรอคอยมานาน อ่ะ เดี๋ยวครับ ผม report เอา report ไม่ได้ ว่าอ้าว โอ้โห เจอสิงมา อือหือ อือหือ อืม One of the best best อือหือ report ครับ แม่ อืม มาแล้วครับ แพลตฟอร์มใหม่ อุ้ย ไม่ธรรมดาครับ นะ ยังไงล่ะ Simulator มันต้องกับ พี ซี อยู่แล้ว นี่ Hospital สาวถึงอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรือเปล่า อือฮึ ใช้ได้อยู่ โอเคครับ Research โอ้ แนว horror horror เลย ไม่เอา เอามาแล้วแต่ horror ปกติผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญเท่าไหร่ จากจากใจเลย เรียบร้อยครับ มีแนวอะไรใหม่ๆมาอีก History เฮ้ย History ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง อุ้ย แคชชวน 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 แคชชวนมาแล้ว มันอยู่ไม่ได้ที่จะลงทุน research เข้าไป ว่าจะแคชชวน อ๋อ แคชชวน อ่า จัด จัดแล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยให้ Hospital อ้าวเรียบร้อยแล้ว ดูดิว่าได้กำไรเท่าไหร่ ได้กำไรสองแสน ตอนนี้ต้อง ทำ casual game ก่อนนะ casual เรียบร้อยครับ เอ่อ หางานนอกทำแป๊บนะ ผมจะเอาค่า research point ได้ไหม ได้หรือเปล่า เยี่ยม ได้มาแล้วหนึ่งอะครบพอดี โอเค เอ้ย ไม่ใช่นี้ Research เอ่อ City เอ่อ Government ไม่เอา เอา City ดีกว่า เดี๋ยว Sim City อ่า อ๋อ ผมรู้แล้ว วีน่านี่คือเซกาใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด คงจะใช่ เขาเปลี่ยนชื่อ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเกมเมอร์สักอย่าง เรารู้อยู่แล้ว อ๋อ อย่าอู้เดี๋ยวอย่าอู้ อย่าโมแต่เกาหัว ไม่ได้สระผมหลายวัน นั่งสร้างเกมอย่างเดียว ไม่ได้สระผมมาเป็นสี่ปี โหดเกิน โอเคครับ เอาแนวอะไรก่อนดี นี่ครับ เอา history ครับ ประวัติศาสตร์ครับ ประวัติศาสตร์ action นะ พี ซี นะ Flight Engine everyone and เดี๋ยวนะ พี ซี อืม ประวัติศาสตร์ action พี ซี ใช้ได้อยู่ ชื่อเกมอะไรดี อยากคือเกม At War At War ที่สงครามนี่อ่าประวัติศาสตร์ต้องเน้น story หน่อย Gameplay ด้วย Engine โอเค มาครับเซกาปล่อยเครื่องนะครับ เซกาเพีย by เซกาถูกปล่อยออกมาแล้ว แล้วยังไง Dialog Level Design เอ ไอ โอเค น่าดีอืม กราฟิกเราเถียงลดลงหน่อยแล้วกันนะ ผมไม่รู้มันต้องใช้อะไร ผมต้องไป report มันใหม่โหเมื่อกี้ได้ค่าดีไซน์สองมาอ๋อ จี หกสี่ เลิกขายไปละ เลิกผลิตละ เอาออกจากตลาดก็เรียบร้อย โอเค รีวิวมาครับ เนอะเราดีเกมล้มเลยไปเหลวเกมยังไง โอ้โห เป็นเกมที่เรียกได้ว่า <laughs> make you cry ไม่ซื้อ ร้อนบายครับ อย่าซื้อ เราบอกเราเตือนคุณแล้ว โอ้เพื่อนแฟนแล้วลดเลยฮะ โอ้เอามาดูกันครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไง โอ้ marketing เป็นยังไงฮะเกมนี้ History กับ Action ก็โอเค ผมว่า History นี้ผจญภัยมันน่าจะเหมาะกับผจญผจญภัยโดยส่วนตัวแล้ว เรียบร้อยไปแล้วครับ โอเคครับ research ต่อฮะ Airplane เอาละครับ ตอนนี้ จี หกสิบสี่ ไม่ support แล้วครับ ตอนนี้ จะหยุด support แล้วครับ ผมอยากได้แนว racing โอ้อะไรเนี่ย ว่าเอา dance มาก่อนก็ได้ฮะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ปีที่สี่แล้วนะครับ โอ้ ถ้าคุณได้ตังค์หนึ่งล้าน คุณจะสามารถเพิ่มไปเลเวลต่อไปได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เรารอ มา เอา เอา อะไรดี Sci-Fi Action พี ซี Play Engine แล้วก็ ลองเป็นแบบมาโชว์ดูดิ เดี๋ยวนะครับ เออ ผมดูก่อน เกม History อ่า Lord of Sin ใช่ไหมครับ งั้นผมสร้างภาคสองเลยก็แล้วกันนะฮะ ขี้เกียจคิดชื่อครับ Action พี ซี โอเคครับ ลองดูนะ ว่าจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่า Lord of Sin Sin ทู Lord of Sin ทู ภาค ภาคอะไรดี Part เอ้ย ไม่ใช่นี่ Part คือไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร มี มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องบาปมากกว่า ภาคสองครับ Part to the Sin โอ้ อ่ะ จัดหนักเนี่ย เส้นทางแห่งการความบาป หรือเปล่า เส้นทางสู่ความบาป จบ อือฮึ เป็นเกมที่ห่วยที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาแอดวอร์ต่อไปคงจะไม่สร้างมาอีกแล้ว เดี๋ยวดีไซน์ เอ ไอ Dialog ไม่ต้อง โอเค คราวนี้แหละ นี่จะเป็นเกมที่ทำให้เรากลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราล้มไป ขอกราฟิกแบบหนักๆครับ นะครับ เยี่ยมครับ เกมนี้เราขายกราฟิกครับ เราไม่ได้ขายเนื้อเรื่องครับ ใครที่จะมาเสพเนื้อเรื่องเกมนี้ อย่าได้หวังอ่ะ โอเค ถือว่าเยอะใช้ได้ โอ้โห โอ้โห ประสบการณ์ที่ดีขึ้นที่ดีกว่า Simple Cutscene ทรี ดี Graphic วี หนึ่ง ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เรารอคอย มา นั่นแหละ นิดนึงก็ยังดีนะอย่างน้อยก็ทำให้เรากลับมาเติบโตได้ครั้ง ชื่อเกมจะยาวไปไหนนะ <laughs> Dialogue อือฮะ ไม่จำเป็นเลย แน่นอนครับ ไม่มีคำว่าเนื้อเรื่องครับ จะได้หาเนื้อเรื่องเกมนี้นะ ไลฟ์ เราจะมาจำลองการใช้ชีวิตหรือไง โอ้โห เราทำยังไงดีให้มันได้หนึ่งล้านครับ โอ้โห รีซอน ตอนนี้เราได้แนวคุกแล้ว เดี๋ยวผมจัดอีกสักเกมหนึ่งครับ เกมนี้จะ เป็นยังไง ต้องมาดูกัน ก่อนอื่น ผมไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้วตอนนี้ Develop เอาแนวไหนดีหนอ Space แนวน่ากลัว <laughs> Space เอ่อ Casual จะดีไหมเนาะ ก่อนอื่นเลยครับ ผมขอซื้อเครื่องนี้ก่อนนะ โอเค ผมซื้อ license เข้ามาละ เกมมาลิง เกมลิง ชื่อเกมลิง Casual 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 Dance คงเป็นไปไม่ได้ Casual Airplane นะ <laughs> แนวเอา everyone Casual Airplane ครับ everyone ชื่อเกม ชื่อเกมง่ายๆโง่ๆ จี ยี่สิบเอ็ด มันคืออะไรวะ จี ยี่สิบเอ็ด มันคืออะไรสักอย่างนึงนะ Gameplay Engine ไม่ต้อง Engine หลบไปครับ จี ยี่สิบเอ็ด คือเครื่องบินของพระเอกมั้งครับ ผมก็ไม่รู้ตั้งอะไร ไอ้ยะ อืม มาแล้วครับ Oasis กราฟิกแบบ สิบหกบิต นะ ไม่ธรรมดา เซกา Oasis เป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องแรกที่ support สิบหกบิต ต่อไปนี้จะได้เล่นเกมที่มีภาพที่สวยงามยิ่งขึ้น แล้วยังไง game design เอ ไอ นิดหน่อย บอทออฟซินถือว่ายังพอทำให้เราประคองบริษัทไปได้ระดับหนึ่ง มาเกมสุดท้ายของ part นี้นะ เดี๋ยวฮาร์ดดิสก์เต็มครับ ซาวครับ ซาวจัดหนักครับ casual ไม่ต้องใช้หรอกครับ กราฟิกนะ โวดีทรงดีไซน์ก็ไม่จำเป็น <laughs> ซาว ซาวเน้นๆครับงานนี้ซาวเน้นๆ ดีไซน์นำครับตอนนี้ ตอนนี้เขานำไปแล้วครับโอ้เขานำมาทั้งหมดสิบแปดแต้มเท่ากัน ตอนนี้ bug กำลังจะลดลงแล้ว bug ห้า สี่ สาม เอาละครับสอง หนึ่งเอาอ้าว โอเอซิสวางขายแล้วครับตอนนี้ จะมีใครซื้อไปทำเกมอะไรบ้าง เราไม่รู้ แต่ที่รู้รู้เราไม่ซื้อจบ ไอ้ยะ level up กระจายครับ level up Better Dialogues Level Editor Open World Open World แล้วไง มาแล้วครับ อย่าให้ผมเห็นเลขสิบแบบนี้นะผมเสียว <sighs> โอ้เขาพวกเขาโฟกัสเรื่อง sound สุดๆเลยนะเกมนี้ Beautiful สวยงาม สวยงามไปลูกเพียแม่ทำไมเกมสุดท้ายของคลิปมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ตลอดแหละนี่เราทำคลิปและเกมดีกว่าเนี่ยจะได้ประสบความสำเร็จทุกคลิปเออดีดีดีมันได้อย่างนี้ Airplane กับ Casual ครับเป็นอะไรที่แหลมแมวนะแน่นอน story quest ไม่ใช่อะไรที่จำเป็นเลยโค้ดไม่จำเป็นเลยแพลตฟอร์มเยี่ยมโอเค Research Research อะไรจีเนาะ Simple Cutscene จะดำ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 ห้าแสนแล้วห้าแสนเลี้ยวมาดูจะเลี้ยวไปไหน Yes G ยี่ G ยี่สิบเอ็ด has achieved escape You have successfully researched simple cutscene. Hmm. Research มีอะไรที่เราสามารถ research ได้ไหม Better dialogue เอ่อ level editor มาเอา dialogue เราต้องเน้นเกมที่มีเนื้อเรื่อง มีอยู่เกมนึงที่ผมเล็งเอาไว้ว่าจะทำภาคภาคต่อนะแน่นอนว่าถ้าเราเราไม่ทำแล้วมันอยู่ไม่ได้อะโอเค alright โอ้เอ่อจัดงานนอกสักหน่อยก่อนจาก ถ้าเป็นไปได้ผมอยากอัดยาวกว่านี้นะ แต่ผม <laughs> ตัดเหนื่อยครับเพราะว่าผมก็เงียบไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่เงียบโอเคครับเดี๋ยวฮาร์ดดิสก์เต็มด้วยนะ ไม่ต้องเป็นไรแค่เกมที่เคยฮาร์ดดิสก์จะเต็มตลอด โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่มากกว่านี้นะก่อนที่ฮาร์ดดิสก์จะเต็มนะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน part ที่สาม bye.